มันเป็น อะไรที่เหนือความคาดหมายจริงๆนะคะ เรา โชคดีมากที่เราได้มีโอกาสได้มาเรียนกับสำนักพิมพ์ Writer Soul นะคะ ซึ่งมีประสบการณ์ ด้านหนังสือเนี่ยมาอย่างยาวนานนะคะ แล้วก็ทำงานอย่างเป็นมืออาชีพมากๆนะคะ สามารถ ทำให้คนที่ไม่มีทักษะการเขียนมาก่อน อย่างเราเนี่ย สามารถเขียนหนังสือออกมาได้อะค่ะ ต้องขอบคุณสำนักพิมพ์ Writer Soul ครูเจี๊ยบแล้วก็ คณะทำงานของ Writer Soul ทุกท่านนะคะ ที่ ทำให้เราเรียนได้อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ มีผลลัพธ์ที่สามารถออกสู่ สังคมได้ค่ะ จากการที่เราได้มาเรียนกับสำนักพิมพ์ Writer Soul ค่ะทำให้เรา ได้พัฒนาตัวเองจากภายในค่ะ สื่อสารออกมาเป็นตัวหนังสือนะคะ แล้วก็สามารถส่งมอบคุณค่านี้ออกไปให้ผู้คนนะคะ สังคมแล้วก็ ทั่วโลกได้เลยนะคะ ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะ ที่เราสามารถเขียนหนังสือออกได้มาเป็นหนึ่งเล่มนะคะ ก็คือหนังสือชื่อความสุขที่เราเลือกมองนะคะ ก็คือเป็นหนังสือที่ สะท้อนมุมมองนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยมองเห็นความสุขได้แม้ในสถานการณ์ที่มีความทุกข์ก็ตามนะคะ ขอฝากหนังสือความสุขที่เราเลือกมองนะคะ เป็นหนังสือเล่มเล็กนะคะของผู้เขียนนะคะที่ถ่ายทอดความสุขลงไปในตัวหนังสือค่ะ ตอนนี้มีวางจำหน่ายที่ร้านขายหนังสือชั้นนำทั่วประเทศแล้วนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ